สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารัก วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเหรียญแท้หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ผางนะเพื่อนๆนะ อ่ารุ่นรุ่นรุ่นแรกนะหลวงปู่ผางรุ่นแรกนะฮะแล้วก็หลวงปู่แหวนเนี่ยรุ่นเราสู้เนื้อจะคล้ายๆกันเลยนะเพื่อนๆนะออกจากกองกระสาบออกจากอ่าโรงกระสาบอะ ออกจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวกับทหารเกี่ยวกับตำรวจหรือราชการที่เขาเอาไว้ จำหน่ายให้กับข้าราชการเนี่ยเพื่อนๆนะ แล้วก็พอเราออกเหรียญเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นนะเหรียญเหรียญนี่หลวงปู่แหวนนะเพื่อนๆนะอ่านี่หลวงปู่แหวนหน้าตาตรงนี้อยู่ในตลับนะเพื่อนๆตลับเก่าโบราณเลยแหละ มันจะเลยก็จะเลยเบอร์หน่อยนะแต่จริงๆอ่ะตัวจริงอ่ะชัดโอเคผมให้ดูนะอ่าออกตัวก่อนว่าตลับเนี่ยตลับเก่าเพื่อนๆก็เห็นแล้วอ่านี่นะเพื่อนๆอ่าค่อยๆดูช้าๆไปได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรุ่นเราสู้นะเพื่อนๆนะปีสองศูนย์นะเพื่อนๆนะ อ่า ลองดูเพื่อนๆอ่านี่นะโอเคนี่หลวงปู่ผางนั่นเพื่อนเนื้อคล้ายๆกันสีดำเห็นนะ คมไหมเพื่อนๆคมไหม อันนี้อยู่ในตลับเหมือนกันนะนี่นี่เป็นรอยเนี่ยรอยตลับหมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยรอยรอยกับรอยตลับนะเพื่อนๆอ่าอยู่ในตลับแต่ว่าตัวจริงอ่ะคมชัดสวยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยออกจากกองกองฉลาอ่าโรงกระสาบของรัฐบาลอ่าณตอนนั้นนะเพราะโรงกระสาบเนี่ยก็เพิ่งเขาเพิ่งเอาไอ้เนี่ยมาเพื่อนๆประมาณปีสองพันสิบกว่าๆนี่แหละเพราะหลวงปู่ผางก็ผลิตเมื่อปีสองพันสิบสองไง อันนี้วัดอุดมคงคานะเพื่อนๆออกวัดอุดมคงคาแล้วก็ท่านยังมีชีวิตอยู่นะ อ่าหลวงปู่ผางยังมีชีวิตอยู่หลวงปู่ผางท่านเสีย วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะเพื่อนสองห้าสองห้านะเพื่อนๆนะยี่สิบสี่มีนาสองห้าสองห้าจำไม่ได้เลยอ้าวเดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆว่าหลวงปู่ผางเสียเสียชีวิต นะอ่าเดี๋ยวให้ดู อ่าหลวงปู่ผางเสียชีวิตอ้าวขึ้นเลยนี่นะเพื่อนๆนะวันที่ยี่สิบสี่นะมีนาคมนี่ยี่สิบสี่มีนาคมโอเคโอเคนะเพื่อนๆนะโอเคนะโอเคโอเคปิดเรียบร้อย อันนี้ปิด ปึ๊บไปที่ตรงนี้ต่ออ่าหลวงปู่ผางเห็นนะความความคมความนูนเพื่อนนี่ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆไปดู ไปดูในไลฟ์สดในอะไรมันจะออกสีเหลืองๆนะเพื่อนๆนะอ่าหลวงปู่ท่านหลวงปู่เอ่อเหรียญของท่านหลวงปู่ผางอ่ะที่นะเขาจะปั๊มเหรียญหลวงปู่ผางหลวงปู่แหวนอ่ะพอกองกระสาบออกแล้วก็จะมีพ่อค้าเนี่ย ปุ๊บพอพอพอปุ๊บพอเขาเหรียญเขาออกพ่อค้าก็ออกออกออกเหรียญนั้นแล้วปั๊มเหรียญนั้นมาเพื่อนๆอ่ะปั๊มอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้หลวงปู่ผางก่อนนะผมให้ดูเนี่ยเห็นนะความคมชัดแล้วตรงเนี้ยต้องเป็นวงกลมอย่างนี้เพื่อนๆนี่นี่นี่วงกลมต้องเป็นอย่างนี้ แต่ที่เพื่อนๆเห็นมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่วงกลมแบบนี้เนี่ยวงกลมอย่างนี้มันมันสวยมันเห็นนิดเดียวมันก็รู้เนี่ยเห็นไหมทั้งอันใหญ่ทั้งอันเล็กมันต้องเหมือนกันนี่ ใช่ไหมฮะนี่อันเล็ก นี่วงกลมเลขหนึ่งนี่นะเพื่อนๆเนี่ย นี่หลวงปู่ผางองค์แบบนี้เป็นล้านเพื่อนๆไม่ใช่องค์บางทีแบบมาขายบนในเนี่ยบนอินบนตอตอเป็นหมื่นเพื่อนๆอย่าไปซื้อซื้อหลักหลักสิบถึงหลักร้อยนะเพื่อนๆอย่าไปซื้อหลักพันหลักหมื่นไม่เอา เพื่อนๆซื้อมาศึกษาก็ได้หรือว่าซื้อมาเสร็จถ้าเกิดว่าเหรียญปั๊มแล้วมันมันไปโดนตาของเซียนที่อยู่พันทิปที่เขารับซื้อ แล้วเขาอ่านหนังสือคุณอาจจะฟลุกขายได้บางทีคุณซื้อสิบยี่สิบคุณขายได้เป็นหมื่นบางทีก็ขายได้เป็นแสนลองดู ว่าเขาอ่านหนังสือมาแบบนั้นหนังสือเพราะหนังสือเนี่ยก็คือปั๊มมาไงเพื่อนๆพอปั๊มเอาเอาเหรียญแบบที่ปั๊มมาเนี่ยของของเอกชนน่ะใช่ไหมพ่อค้าก็ทำมาปุ๊บเราก็ปั๊มขึ้นมา เนี่ยอันนี้ผมให้ดูว่าเนี่ยให้ว่าเหมือนกันเนื้อเนี่ยเหมือนกับกับหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้ ใช่ไหมฮะเนี่ยของผมเนี่ยของแท้ออกจากโรงกษาปณ์นี่คุณพ่อเป็นทหารอยู่เพื่อนๆรับใช้ชาติรบในสงครามเวียดนามมาเนี่ยผมก็เลยอยากจะพูดไง ก็มีผมอยู่คนเดียวนี่แหละถ้าพูดอยู่มันมันต่อไปนี่มันก็ไม่มีใครแล้วไงเพื่อนๆผมก็จะต้องออกมาไง ผมเห็นตั้งดูแล้วมันมันไม่ใช่เออเนี่ยก็คือเหรียญมันไม่ใช่มันไม่ได้ออกมาจากกองกษาปณ์เขา เหรียญเขาไม่ได้สร้างเยอะเขาสร้างไว้ให้นายทหารเพื่อไปออกรบ มีแต่สงครามสงครามเยอะแยะไปหมดช่วง อ่าตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้าร้อย เพื่อนๆไม่ไม่เห็นเหรอปฏิวัติก็ไม่ได้หยุดอยู่เพื่อนๆก็ทหารก็แข็งแรงไงช่วงนั้นอะใช่ไหมแล้วปฏิวัติก็ปฏิวัติโหดๆทั้งนั้นแต่ก่อนเพื่อนๆมันไม่เหมือนปฏิวัติตอนสมัย ท่านบิ๊กตู่ท่านบิ๊กบังใช่ไหมไม่ไม่มี อะไรนั้นเลือดออกยางออกเลยอ่ะคือทหารพวกนี้ก็เขาเรียกทหารสมัยใหม่แล้วเขาไม่ทำร้ายประชาชนเพื่อน เขา เขารักประชาชนไงเพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเขา เขาไม่ได้เน้นแบบว่าความรุนแรงอะไรเงี้ย ก็เลย มันไม่มีความรุนแรงไม่เหมือนแต่ก่อนทหารเขานักเลงเขาโหดเพื่อนๆก็เหมือนมันเหมือนนักเลงที่มีกันเยอะๆเมื่อสองสี่เก้าเก้าช่วงนั้นนะเพื่อนๆก็นักเลงมันเยอะมันก็ต้องโหดใช่ไหมเพราะ คนเรามันได้รับการศึกษาประเทศเราพัฒนาขึ้น ความโหดความอะไรมันก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าคนอยู่ภายใต้กฎหมายหมดแล้วใช่ไหมบ้านเมืองเราพัฒนาขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอ่าว่าอ่ะนี่ราคานะเอานี่นี่ของผมนะเมื่อกี้เหรียญนะอ่ะเดี๋ยวอ่ะนี่นี่นะเพื่อนๆนะแท้นะแท้เป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูความความแท้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆลองพิมพ์พิมพ์ด้วยนะหลวงปู่แหวนของแท้อ่ะนี่ให้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูตั้งแต่สองร้อยอ่ะเพื่อนๆดูสองร้อย นี่ดู ดูไอ้นี่องค์นี้แบบ องค์นี้ไม่ใช่เลยเนี่ยเจ็ดพันเนี่ยเพื่อนๆจะใช่ได้ยังไงถ้าสีอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรียญออกเนื้อบางๆไม่แน่นเพื่อนๆดูอืมไม่แน่น แล้วเบอร์ คือศึกศึกเนี่ยบางคนดูเป็นแท้เพื่อนๆคนดูไม่เป็นก็ดูแท้ ไอ้คนดูเป็นอ่ะเขารู้เนี่ยสึกไปหมด คือสึกอย่างเงี้ยมันไม่แท้ด้วยมันปั๊มมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วปั๊มมาพร้อมตอนนี้ออกมาพอวันสองวันอ่ะมึงปั๊มปั๊มเสร็จเอาเอามาถ่ายรูปเลยเอาลงหนังสือได้เลยสมัยนู้นมันเป็นหนังสือมันไม่เป็นอินเทอร์เน็ตแต่สมัยเนี้ย ผมบอกให้คุณควรศึกษาทางอินเทอร์เน็ตเพราะมันหลากหลายมันเยอะไปหมดมันมีเป็นร้อยแต่อินเทอร์เน็ตมันมีเหรียญเดียวคุณเข้าใจไหมมันมีอยู่เหรียญเดียวไอ้ในในหนังสือมันมีอยู่เหรียญเดียวมันก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ขายกันใช่ไหมฮะเพื่อนๆอ่าอาจจะมีอีกเหรียญที่สองเหรียญที่สามถ้าทำหนังสือที่สองที่สามแล้วแต่สำนักไหนทำเอ้ยแล้วแต่พ่อค้าคนไหนทำเขาก็ทำตามตามของเขาอยู่แล้วทำไม จะไปเอาเหรียญแท้มาทำไมอ่ะเพราะเหรียญแท้เขาเขาไม่สามารถผลิตได้ไงเพื่อนๆ เขาจะเอาเหรียญแท้มามาใส่ในหนังสือได้ไงมันผลิตไม่ได้มันผลิตจากกองกระสาบมันต้องเอาเหรียญเก๊สิเพราะเขาก็มีของปั๊มอยู่แล้วอ่ะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยเขามีอยู่แล้วเยอะแยะไปหมดเพื่อนๆลองดูลอง search ดูเนี่ยถ้าสีเหลืองๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ทั้งหลวงปู่ผางทั้งหลวงปู่ปู่แหวนอ่ะ ก็ไม่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย นี่ร้อยกว่าบาทอย่างนี้ก็ยังดีกว่าเนี่ยเห็นไหมสวยกว่าด้วยไปซื้อไปศึกษาผมบอกแล้วว่าตรงเนี้ยแล้วถ้าเพื่อนๆซื้อจาก อะไรนะสิบองค์ร้อยอ่ะยังดีกว่าก็เหมือนอย่างนี้แหละแล้วก็นี่เขาเอามามาใส่ในในเนี้ยองค์นี้ก็สิบบาทอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูนี่หลวงปู่แหวน นี่ มีอะไรอีกเนี่ยไอเนี้ยเพื่อนๆคล้ายของจริงนะแต่ว่าผมอะดูว่ายังใหม่อยู่เนี่ย ไอ้เนื้อเนื้อยังใหม่แค่นั้นแหละคล้ายของจริง แต่ผมกลัวเวลาส่งมาอันนี้สามพันนะเพื่อนๆนะ แต่แต่พอเวลาส่งมาเพื่อนๆอาจจะไม่ใช่อย่างนี้อ่าอย่างเงี้ยนะไม่ไม่ใช่อย่างนี้แน่นอนอันนี้อย่างเงี้ย ปั๊มมาก็จริงแต่ปั๊มมาเนี่ยก็คือใกล้เคียงเพื่อนๆแต่เนื้อมันใหม่เนี่ยเนื้อใหม่ เนี่ยองค์แบบเนี้ยเนื้อใหม่ลองดูเก้าสิบเก้าบาทนะเพื่อนๆลองดูลองดู แต่นี้ไม่ไม่น่าจะใช่ ปู่แหวนแท้อ๋ออ๋อมันต้องปีสองศูนย์โอเคไม่ไม่ได้พิมพ์ว่าปีสองศูนย์เนี่ยแต่อันนี้รุ่นเราสู้เนี่ยที่ผมให้
บอกใจว่ายังไหว อยู่ ตัวกูต้องสู้ ให้ไหว ปัญหามากมาย
นะเพื่อนๆดูก็แล้วกันนี่ มันใช่เหรอเพื่อนๆอืมเนี่ย สีมันคนละสีมันสีมันออกเหลืองๆไงเพื่อนๆอืมเนี่ย สีมันออกเหลืองๆอย่างเงี้ยอ่าเอาตรงตรงนี้นี่ ต้องรุ่นเราสู้แท้ใช่ไหม อ่าเห็นนะอ่าโอเคนี่ออกมาแล้วเห็นนะอันนี้ก็สองร้อยกว่าบาท เนี่ยเนี่ยเหมือนที่ไหนอะเพื่อนๆดู เนื้อใหม่เนี่ยเนื้อใหม่เนี่ยแต่ก็ยังดีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังดีเพื่อนๆคือเราเห็นตั้งแต่ตอนแรกว่าว่าดูแล้วเก๋ เขาส่งมาอย่างนี้คงต้องส่งมาอย่างนี้แหละ แต่ผมกลัวแบบว่า อย่างเงี้ยขายนะเพื่อนๆนะแต่เนื้อใหม่ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ขายอยู่ ผมดูเส้นผงเส้นผมนะ อาจจะเป็นแท้ก็ได้ แต่ว่ารูปอาจจะเป็นแท้เพื่อนๆแต่ว่าพอส่งมาเนี่ยมันจะไม่ใช่แต่ว่ามันเนื้อมันไม่ดำไงเนื้อมันเหมือนเนื้อใหม่เพื่อนๆดูดิ อืม ผมกลัวว่าเวลาส่งมันจะไม่ใช่อย่างนี้ด้วย จะเป็นหลักร้อยที่ที่ขายขายกันนะเพื่อนๆเออนั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวผมดูหลักร้อยก็มีเยอะแยะเลย นี่ในแอปต่อต่ออันนี้นี่ในในแค่ตรงนี้ในหลวงปู่ผางนะเพื่อนๆนะเอาลองดูนี่หลวงปู่ผางอันนี้หกพัน ดูดูราคาหกพันอันนี้นี่เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเยอะ ออกเหลืองเหลืองอย่างเงี้ยก็คือออกมาจากบล็อกเนื้อเดียวกันหมดเลย ก็คือเนื้อแบบ เนื้อเหลืองเหลืองอย่างเงี้ย เยอะเลยแหละพระเพื่อนๆลองดูให้ดีเนี่ยเนื้อเหลืองเหลืองอย่างเงี้ยเยอะอย่างเงี้ยเก๊อย่างเงี้ยทำขึ้นมาเนี่ยดูดูเลขหนึ่งของเขากับกับของผมมาดู ก็ดูดีๆให้ดูดูให้มันชัดๆเนี่ยดูมันเหมือนกันตรงไหน โอ้โหเนี่ยอืมเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่ผางเพื่อนๆเนี่ย พระมันเสียหมดมันบางทีแบบไปเล่นจนจนจนเสียคือเล่นเก๊จนเสียไปหมดเลยป๊บมันไม่มีจากกองกระสาบออกมาไงเพื่อนๆแล้วผม ผมพอดีว่าผมมีนะเพื่อนๆแล้วก็ผมก็มีความรู้ทางด้านไอทีแล้วก็ผมก็มีความรู้แบบความรู้ของคนสมัยใหม่ แต่ผมอายุเยอะกว่าหลายๆคนนะสามสิบสี่สิบเนี่ยรุ่นน้องผมเยอะมันห่างกันเยอะ แต่ผมเนี่ยก็คือทำทำงานทางด้านไอทีทางด้านซอฟต์แวร์ ผมจะไวเรื่องพวก อ่าพวกเนี้ยพวกทำคลิปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ผมจะไวเพื่อนๆจะไวมาก แป๊บเดียว รู้เรื่องเพื่อนๆอืม คือมัน มันเป็นโดยอัตโนมัติมันเลยเร็วไงเพื่อนๆไอ แต่ว่าเพื่อนๆต้องมีของแท้ใช่ไหมถ้าแต่เพื่อนๆไม่มีของแท้มันลำบาก มันคุยกับคนลำบาก มันไม่มีของแท้ในมืออย่างเงี้ยเห็นไหม เพื่อนดูหลวงปู่แหวนเมื่อกี้มาดูของผมแล้วเพื่อนๆลองไป ค้นหาเลยก็ได้พอดูคลิปผมเสร็จเอาเราเราเรามาเทียบกันดูคลิปใน ต่อต่อเยอะเลย ตอนนี้มันเยอะๆไปหมดเลย เพื่อนๆหนังสือเพื่อนๆไม่ต้องไปดู หนังสือเนี่ยไม่ต้องไปดูดูในต่อต่อหนังสือเป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆไม่ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องไม่ใช่เป็นส่วนอะไรแล้วไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่สอนไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปบอกว่าไอ้ตรงนั้นมีขีดตรงนั้นมีขีดจมูกตรงนี้เพื่อนๆนั้นแหละเขามีเครื่องเขามีเหรียญนั้นอยู่ แล้วเขาเขามีเหรียญที่เขาปั๊มอยู่ไงเขาพร้อมที่จะปั๊มแล้วเขามีสต็อกอะไรของเขาไว้อยู่อยู่แล้วเพื่อนๆแล้วก็ออกมาทำ มีนะมีมีหนังสือแล้วก็มีสอนแล้วก็มีเว็บไซต์ที่แบบว่าเฮ้ยคุณคุณ นี่นี่คุณไปดูเว็บไซต์เว็บไซต์เนี่ยน่าเชื่อถือนะก็จะพูดอย่างนี้ เห็นไหมต้องมีใบรับประกันมีอะไรหมดนะ ถ้าไม่แท้นะมาลงในเว็บไซต์นี้ไม่ได้นะอ่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆลองดู เพื่อนๆลองผมว่าคนคนเคยซื้อพระซื้ออะไรอ่ะ จะรู้เรื่อง โอ้ยองค์นี้องค์ดารานะลงในหนังสือของเซียนใหญ่คนนั้นคนนี้ ก็คือเซียนใหญ่ก็มันไม่ได้มันไม่ใช่ชื่อเซียนใหญ่ก็คือมันไอเนี้ยเพื่อนๆคือคนเคยทำคลิปมาก่อนก็แค่นั้นเอง คนเคยทำคลิปมานานๆสิบปียี่สิบปี แล้วเป็นคนแบบว่ารู้จักอ่ะคนรู้จักอ่ะอืมสี่วัยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยมีอืมทำคลิปมานานองค์ดาราไปลงในหนังสือคนนั้นลงในหนังสือคนนี้ไม่ใช่เพื่อนๆเก๋ก็เยอะ เพื่อนๆดูให้ดีเพราะว่าผมเนี่ยผมมีของแท้ไง ใช่ไหมฮะ ผมเลยพูดได้ไงแต่พวกคุณยังไม่เคยเห็นไงฮะผมไม่เคยเห็นคุณก็ไปพูดอะไรก็พูดไม่ได้ใช่ไหมฮะอ่าแต่ผมผมมาพูดได้ ผมมีของแท้ แล้วก็เซียนเขาเห็นอ๋อเข้าใจเลยของแท้ ของแท้อ้าวโอเคของแท้ของแท้ ใช่ไหมฮะแต่แต่คุณส่งไปหาเซียนเนี่ยเพื่อนๆเขาก็ตีตีราคา อ้าวถ้าเกิดว่าสมมุติว่าแท้นะตีราคาหลักพันให้ผมอ่ะหลวงปู่แหวนเนี่ย เพื่อนๆว่าไหมดีไม่ดีก็ตีเก๊อ้าวเก๊นะน้องนะเอาไม่เป็นไรน้องไม่ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวพี่ซื้อหลักร้อยก็แล้วกันเอาสักเอาเอาเอาสักเป็นค่ารถค่ารถเมล์ค่ารถเมล์ไปกลับก็แล้วกันหนึ่งร้อยบาทนะ สมมติไปเช่า <laughs> ที่ห้างเขาอะไรนะในห้างในอะไรต้องเสียค่ารถเอาโอเคไปเอาเอาเอาค่ารถเมล์ก่อนนะเอาเอาค่ากาแฟด้วยก็มาเอาสักสองร้อยก็แล้วกันค่ากาแฟ จริงๆองค์นี้เป็นล้านเพื่อนๆแล้วพอเขาได้ไปนะเพื่อนๆนะเขาเก็บ เขาไม่เอามาไลฟ์สดไม่เอามาขายหรอก เขาเอาไปขายให้กับรัฐมนตรีขายให้กับนักการเมืองขายให้กับตำรวจขายให้กับทหารชั้นผู้ใหญ่ ขายให้กับ เขาเรียกว่า ชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดีกว่ามันได้ราคาแล้วเขาเก็บคุณไม่ได้เห็นหรอกเขาจะเอาให้ดูด้านหลังแค่นั้นไอ้ไอ้ที่ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยก็เก๋ไปก่อน เพราะมันขายได้เพราะคนไม่รู้เรื่องเพราะดูแต่ในหนังสือตัวนั้น ดูในหนังสือดูแต่ในคลิปวิดีโอดูแต่ในเว็บไซต์ที่ ที่เขาบอกว่าสร้างความเนี่ยแล้วก็ดูการสอนก็คือมาบล็อกเดียวกันหมดเลยเพื่อนๆเอ้ยโอเคนะเพื่อนๆนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วนะวันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูว่าเนื้อสองเนื้อเนี่ยหลวงปู่ผางกับหลวงปู่แหวนเนี่ยเหมือนกันเลยเนื้อดูดิจากกองกระสาบ เนื้อแน่นๆนะเพื่อนๆมันไม่ใช่เหลืองๆถ้าเหลืองๆอ่ะเพื่อนๆวางได้เลยจับแล้วก็วางไม่ต้องส่องครับเพื่อนๆนะโอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังนะยังไงกดกดหัวใจแล้วกดติดตามผมด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวผมมีคลิปดีๆอะไรก็มาสอนมาบอกกล่าวมาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆนะโอเค